สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ เรื่องให้สถานะเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับ เป็นตอนที่สามนะครับประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้ก็ออกตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับแล้วก็ประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ที่จะพูดวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำขอที่ยื่นไว้ตามมติคณะรัฐมนตรีเดิมเนี่ยก็จะ มีการดำเนินการอย่างไรนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อ สิบสาม ของประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้นะครับกำหนดเอาไว้นะครับว่าคำขอมีสถานะต่างด้าว คนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับ ที่ยื่นนะครับเอาไว้และอยู่ระหว่างกระบวนการขอรับการกำหนดสถานะตามมติคณะรัฐมนตรีเดิมเนี่ยให้ถือเป็นคำขอ ที่ได้ยื่นเอาไว้ตามประกาศนี้นะครับแล้วก็ให้การพิจารณาอนุญาตเนี่ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการตามเอกสารแนบท้าย ประกาศนี้นะครับโดยประกาศฉบับนี้นะครับก็จะมีเอกสารแนบท้ายนะครับที่จะกำหนดเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการในการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและ มีถิ่นที่อยู่นะครับโดยคำขอที่ยื่นเอาไว้เดิมเนี่ยก็จะกำหนดเอาไว้ใน ข้อห้านะครับก็ลำดับแรกนะครับในข้อ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะบอกเอาไว้นะครับว่ากรณีคำขอนะครับที่ผ่านการพิจารณาอนุมัติเอ่อพิจารณาของเอ่อคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดนะครับหรือคณะอนุกรรมการ พิจารณาให้สัญชาติและให้สถานะนะครับกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ย กรณีแรกนะครับให้สำนักงานกิจการความมั่นคงภายในเนี่ยตรวจสอบความถูกต้องของคำขอนะครับและคุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในประกาศฉบับนี้นะครับซึ่ง หากตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่า คุณสมบัตินะครับไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในประกาศ ฉบับนี้นะครับก็จะให้แจ้งไปที่จังหวัดนะครับเพื่อแจ้งในอำเภอนะครับพิจารณาไม่อนุญาตคำขอรายดังกล่าวนะครับและ ให้ในอำเภอเนี่ยแจ้งผู้ยื่นคำขอทราบเป็นลายลักษณ์อักษรนะพร้อมทั้ง แจ้งสิทธิอุทธรณ์นะครับโดยขั้นตอนวิธีการอุทธรณ์เนี่ยก็จะอยู่ ในข้อแปดนะครับของหลักเกณฑ์ท้ายประกาศฉบับนี้ กรณีต่อมานะครับคำขอนะครับที่มีรายการครบถ้วนถูกต้องนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเสนอคำขอนะครับต่ออธิบดีกรมการปกครองหรือผู้ที่อธิบดีกรมการปกครองแต่งตั้งนะครับเพื่อพิจารณาอนุญาตให้มีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและ มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็สำนักงานกิจการความมั่นคงภายในหรือสนมน กรมการปกครองเนี่ยนะครับก็จะแจ้งผลการได้รับอนุญาตนะครับให้มีสถานะ คนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นที่อยู่เนี่ยให้ที่ทำการปกครองจังหวัดทราบนะครับเพื่อแจ้งในอำเภอนะครับออกหนังสือรับรองแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ลำดับต่อมานะครับกรณี คำขอนะครับที่อยู่ระหว่างการ พิจารณานะครับของ อนุกรรมการพิจารณาให้สัญชาติไทยระดับจังหวัดแล้วนะครับหรือคณะอนุกรรมการนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ก็ที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับก็จะตรวจสอบความถูกต้อง ของคำขอและคุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอนะครับให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในประกาศฉบับนี้นะครับ ซึ่งหากนะครับ มีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามที่กำหนดในประกาศนี้นะครับก็จะแจ้งไปที่นายอำเภอนะเพื่อพิจารณา ไม่อนุญาตคำขอใดดังกล่าวนะครับแล้วก็นายอำเภอก็มีหน้าที่จะต้องแจ้ง ให้ผู้ยื่นคำขอทราบเป็นลายลักษณ์อักษรต่อไปนะครับโดยขั้นตอนและวิธีการอุทธรณ์นะก็เป็นไปเช่นเดียวกันกับกรณีเมื่อสักครู่นะครับ ลำดับต่อมานะครับ คำขอที่มีหลักฐานครบถ้วนนะครับและถูกต้องเนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยก็จะส่งคำขอพร้อมหลักฐานที่เกี่ยวข้องไปให้ คืนไปให้ทางอำเภอนะครับแล้วก็อำเภอเนี่ยก็จะแจ้งรายชื่อผู้ยื่นคำขอนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้ไปทางผู้กำกับนะครับที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ร่วมรับรองความประพฤตินะครับ แล้วเมื่ออำเภอได้รับแจ้งผล ตรวจสอบกลับมาแล้วนะครับคำขอใดๆที่ผ่านการพิจารณาเนี่ยครับก็จะเสนอในอำเภอนะครับเพื่อพิจารณาอนุญาตให้มีสถานะต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและมีถิ่นที่อยู่ ต่อไปนะครับแล้วก็ออกหนังสือรับรองนะครับแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยคำขอนะครับ ใดนะครับที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของอำเภอนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการของอำเภอเนี่ย ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการในข้อ สี่จุดหนึ่ง ก็คือตั้งแต่การตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารในเบื้องต้นมาเลยนะครับ โดยหากคำขอใดเนี่ยยังไม่ได้มีการสอบสวนถ้อยคำผู้ยื่นคำขอหรือพยานบุคคล ตามแบบปคสิบสี่นะครับก็กรณีเนี้ย เพื่อเป็นการรับรองข้อเท็จจริงของผู้ยื่นคำขอเนี่ยก็ให้ใช้วิธีการรับรองตนเองตามประกาศฉบับนี้นะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับกรณีคำขอที่ผ่านการพิจารณา จากคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดนะครับหรือคณะอนุกรรมการนะครับกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยแต่ทางสนมนหรือนะครับหรือสำนักงานกิจการเอ่อสำนักกิจการความมั่นคงภายในเนี่ยตรวจสอบพบว่าคำขอดังกล่าวนะครับไม่เป็นไปตามเงื่อนไข ที่กำหนด ไว้นะครับเนื่องจากว่า หลักฐานไม่ครบถ้วนและถูกต้องนะครับหลักฐานไม่ครบถ้วนและไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีเดิมเนี่ย ก็จะให้ทางสนมนเนี่ยนะครับแจ้งทางจังหวัดทราบนะครับเพื่อแจ้งอำเภอนะครับ เพื่อแจ้งผู้ยื่นคำขอดำเนินการแก้ไขรายการนะครับแจ้งผู้ยื่นคำขอดำเนินการแก้ไขรายการครับหากผู้ยื่นคำขอได้ดำเนินการถูกต้องครบถ้วนแล้วนะครับและเป็นไปตามเงื่อนไขของประกาศฉบับนี้เนี่ยก็ให้นายอำเภอเนี่ยพิจารณาดำเนินการตามข้อ สี่จุดหนึ่ง วงเล็บหกถึงวงเล็บเก้า ก็คือ พิจารณาอนุญาตนะครับออกหนังสือ รับรองการได้ได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่นะครับแล้วก็ตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือตรวจสอบประวัติรับโทษจำคุกนะครับแล้วก็ แจ้งผู้ยื่นคำขอนะครับขอรับใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ